ดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีตุลทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนมีนาคม หกเจ็ด ค่ะ เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลย ใบที่หนึ่งนะคะ เกี่ยวกับด้านการงาน โอ้โห ด้านการงานนะคะ ไพ่ The Chariot ไพ่ตัวนี้ต่อสู้นะคะ มีงานก็ได้รับหน้าที่แล้วก็รับผิดชอบเพียงคนเดียว หาคนช่วยก็ยาก บางคนก็ไม่มีที่ปรึกษา ต้องทำด้วยตัวเอง แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คุณทำได้อยู่แล้ว ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดี จะได้รับชัยชนะ ออกรบนี่คือได้ชัยชนะแน่นอนนะคะ อ่า แล้วก็ถ้าได้ติดต่อประสานงานกับต่างชาติหรือบริษัทต่างชาติที่ทำงานอยู่ดีนะคะ ถูกโฉลกแน่นอน ใบที่สองนะคะ เกี่ยวกับด้านการเงิน ด้านการเงินช่วงนี้นะคะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เยอะแยะมากมาย อยากลงทุนนู่นหยิบนู่นหยิบนี่ เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่คุณ ถ้าคุณอยากลองอะไรเดือนนี้ให้ลองได้เลยนะคะ ใบที่สามด้านความรัก ด้านความรัก ไม่คาดหวัง ก็ไม่ผิดหวัง ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ไกลกันห่างกันจากครอบครัว หรือคนรักให้ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองนะคะ ให้ใจเย็นขึ้นนิดนึงนะ ใบที่สี่นะคะ ด้านสุขภาพ ด้านสุขภาพช่วงนี้นะคะ ก็เหมือนมีแต่ความคิดอยากทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยนะคะ อ่า แต่ไม่มีที่ปรึกษาที่ดี ทำอะไรก็ทำด้วยตัวเองนะคะ มันก็เลยมีภาวะที่เครียด ระวังสุขภาพด้วยนะคะ ชาวราศีตุลนะ อารมณ์ ความไว้ใจความคาดหวังไม่ต้องเยอะนะคะ คือเหนื่อย เดือนนี้ก็เหนื่อยอยู่นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลในเดือนมีนานะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน สวัสดีค่ะ